สังเกตพฤติกรรมนะ บางทีมันวิ่งเสร็จปั๊บมันดีดกลับเลยเห็นไหมไปฝึกดูแบบนี้ทุกวัน ดูบ่อยๆ ดูบ่อยๆ และจำเวลาเทรดเอาไว้ ว่าช่วงไหนที่เราถนัดที่สุดว่างที่สุด เข้าใจคำว่าว่างไหมไอ้จังหวะไม่ว่างเนี่ยไม่ต้องเทรด เราหา winning zone ของเราให้ได้ จุดชนะของเราอะแล้วเทรดอยู่แค่จุดเดียว โอเคไหมครับ คืองี้ถ้าวันนี้ตกขบวนอ่ะอย่าไปเข้าเชื่อผม สมมติคุณเข้าตรงเนี้ยแล้วคุณได้เงินนะ ครั้งต่อไปคุณก็ทำอีก เข้าใจกลไกจิตใต้สำนึกไหมครับ 5% 95% ข้างบนคือ conscious ข้างล่างคือ subconscious มีผลต่อชีวิตเรา 95% นะครับ บางคนบอกว่าพี่ถ้าผมอีกพอร์ตหนึ่ง over lot all in กับอีกพอร์ตหนึ่งอะทำ1%ได้ไหม ผมบอกให้นะครับ แปลว่าคุณไม่เข้าใจตัวเอง คุณไม่เข้าใจสมอง คุณไม่เข้าใจกลไกชีวภาพต้องไปเรียนนะครับ เดี๋ยวมีสอนนะมีสอน สมองทำงานยังไงสำคัญนะ พยายามไม่มีครับ มีแต่ทำกับไม่ทำครับ ถ้าวันนี้เราสร้างวินัย วินัยเกิดจากอะไรครับ วินัยเกิดจากนิสัย นิสัยเกิดจากพฤติกรรมเล็กๆ ที่เราทำแบบไม่รู้ตัวและรู้ตัว ทุกอย่างนะครับที่เราทำแล้วเกิดอารมณ์ เกิดความรู้สึก ร่างกายของเราจะฉลาดมาก มันจะทำให้สิ่งนั้นเนี่ยลงไปอยู่ในจิตใต้สำนึกครับ และทำงานแบบ automatic เหมือนเราเจอกันปั๊บเราสวัสดีกันยิ้มให้กันเนี้ยมัน auto หมดแล้วนะใช่ไหมครับ เราลองคิดดูนะ คนที่เทรดแบบ over lot อะแล้วคุณทำซ้ำๆซ้ำๆแล้วคุณได้เงินอารมณ์ไหมจิตใต้สำนึกจดจำสิ่งที่เรียกว่าอารมณ์นะครับ เคยไปสถานที่ใดสถานที่หนึ่งแล้วไปทีไรก็ร้องไห้ตลอดอ่ะเพราะเราอาจจะเคยโดนบอกเลิกตรงนั้นนะหรือฟังเพลงเนี่ยโอ้โหแม่งน้ำตาคลอออกมาแบบ automatic เคยไหมเคยไหมเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะจิตใต้สำนึกเราอะจำอะไรที่เป็นอารมณ์ สังเกตไหมเราจะจำเหตุการณ์ที่เจ็บปวดของเราได้ และดีใจสุดๆ สังเกตไหมร่างกายของเราเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าจิตใต้สำนึก เพราะฉะนั้นวันเนี้ยการที่เรา over lot และเราได้เงินบอกให้นะครับ ดาบสองคมมากเลย มันจะทำให้เรา over lot เรื่อยๆเรื่อยๆแบบ automatic ครับ บางคนบอกว่าอีกพอร์ตหนึ่งเดี๋ยวจะไปเทรดแบบ 1%เหมือนโค้ชแล้วกัน สุดท้ายผมบอกเลย คุณไม่ได้เทรดหรอก 1%เดี๋ยวคุณก็ over lot